คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะมาพบมาพอกับมนตการอยู่ช่องมนตการพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ แอดก็ได้เดินทางมาอยู่ที่สำนักปู่ผ้าขาวนะคะ แอดก็จะมาตามต่อตัวเลขเนาะค่ะอยู่ที่ปู่ผ้าขาวนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาไปเบิ้งไปฟังน้ำกันนะคะว่างวดวันที่ 16 เมษายนที่จะถึงนี้ ปู่ผ้าขาวเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดมาเป็นแนวทางให้นะคะ
ครับสาธุปูครับผม
ครับสวัสดีคร
เป็นัจะไดเนาะครับสำบายดีบ่ช่วงนี้
บ สบายดีไม่มีอะไร
ครับลูกศิษย์ลูกหากับเขามาเรื่อยอยู่แล้ววะครับแม่นบ่ครับตรงนี้
เขาประจำครับ
ครับ ส่วนมากปูนี่สิมีลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมานี่เพิ่นสิมาแบบใดครับ มาหาปูนี่ครับ
มาเจียวหนึ่งเบิ่นก็เรื่องขายดินขายดอน
ครับ
นะสองเขาเจ้าก็มาอยากได้น้ำมนต์
โอ้ครับ
สามผู้ลังคนมาถามหากระตุ้ดค้าขาย
ค่ะ
ครับ
นั่นเท่านั้นละที่เขามาลังเทือก็มาพวกเจียวถือที่เขาเจ้า ลูกเต้าบ่สำบายรถชนจังซี่ก็มาขอน้ำไปเพื่อช่วยเหลือ นั่นก็คือเหตุผลของคนส่วนหลาย
อืมแต่คนกับลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมเพิ่นก็มาบ่ขาดเนาะ
บ่ขาด
ครับครับสายญาติธรรมก็เดินทางมาประจำโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นี่ก็สิหลายแน่
บ่ได้ว่าให้พ่อเว้าตรงๆกูเมื่อยพุ่นแล้วกูบ่มีแรงสิรับลูกกูสิลักหนีแหละล่ะเนี่ย
ครับ ครับ
<laughs> มันบ่ไหวแหม่อีนางมันหลายโพดกูก็บ่ไหวแล้ว
นี่มาได้ปูต้องซอยลูกซอยหลานคือเก่าค่ะ
เปิดตูเทียเดียวแผ่นดินเดียงเลยคน
เปิด เปิดเชื่อเดียวกูละหางานเขากูบ่น่าเชื่อตกขล่มลูกสาว ลูก <coughs> ลูกสาว หาเรื่องให้ผู้เฒ่าเปิดโต
ครับผู้กัน
อยู่ดนดีบ่มักกระท่อมทำใจมาดนแล้วนะมันเลยกลายเป็นกระท่อมฮ้อนได้เลย
ครับ ครับก็ยังรับรับศรัทธาญาติโยมคือเก่าแหล้วเนาะศรัทธาลูกศิษย์ลูกหา
คือเก่าลูก
ครับผู้ใด
มา
ยินดีต้อนรับ
เพิ่นสิมาก็มาได้
ค่ะ
สู่ผู้ทุกคน
ผู้ใดเดือดร้อนหยังก็เข้ามาให้คำปรึกษาได้หมดนั่นล่ะ
อยากให้พ่อซอยหยังก็มาพ่อบ่ว่าได้ล่ะ ที่แก้ได้ก็แก้ให้
เอา ครับผม FC จดนะครับ
ค่ะ
จดเด้อตอนนี้นะครับบ้านที่อยู่นะครับผม
อืมคันผู้เบิ่นลังเทือหนึ่งผู้ข้าเจ้าทำแท้งนี่ผู้ก็ซอยเหลือ
อืม
เออส่งเล็กน้อยกลับเมื่อเทิงให้เพิ่น
ว่าดวงวิญญาณเขาบ่หนี
ค่ะ
เพราะว่าลูกเต้ามาชีพ่อแม่ปวดขาปวดแอว ปวดแข้งปวดขาบ่เศร้าน่ะมานี่ก็เศร้าเบิดอยู่
ค่ะ
นี่ก็คือเหตุผลที่คนส่วนหลายที่เขามา หลายจนกูว่ามึงจะตื่นขึ้นเนี่ยกูยากน้ำกูสวดให้เด็กน้อยกูก็จนข้อบ่มีเสียงแล้วเนี่ย
ค่ะ ปูมือแตะว่ามามื้อนั้นเห็นนั่นเห็นอาบน้ำนี่เพิ่นอาบน้ำอิหยังค่ะ
อาบน้ำทุ่มผีเข่าลูก
อ๋อที่เพิ่นได้มาอาบน้ำน้ำปู
ถอดผีพวกสักยันต์พวกสัก
อ่า
แมันบ่ค่ะ
ลายหมู่นี่ล่ะ
นั่งเทือเลียนมาแล้วคุ้มบ่ได้นะลูกก็คือต้องเอาซอยเหลือเข้าเจ้าเข้าเจ้ามาเพิงฮ้อน
คุมบ่ได้ ก็ต้องมาถอด
ค่ะ
เนาะคือปูบ่ได้ว่าได้เพราะปูแก้ไขได้เขาก็เจ้าก็ดีขึ้นอ่านว่าอยู่เดี๋ยวตื่นขึ้นมาเบิดไปสองอ่างล่ะ
ไปจุดค้าขาย
น้ำนี่บ่ค่ะ
ลูกค้าขาย
อืม
ได้สองอ่างแล้วตื่นขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ทุกมื้อเล่นปูตั้งแต่หกโมงเช้าบนฮอดหกโมงแรงพุ่นแหละ
ว่านี่ตะโกนมาสุดท้ายหกโมงปั๊บเลย
ปูปูขอขอบอกที่อยู่นะครับผมให้ FC เพิ่นเตรียมจดเด้อปูเพราะว่าบางคนเพิ่นก็อาจจะได้โทรมาแล้วเตรียมเพิ่นก็อยากสิฟังเอา
ปู่อยู่บ้านโพ้นท่านหมู่หกตำบลเพ็ญอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดร
ครับเบอร์โทรก็จังอยู่ทางหลังอะเนาะเบอร์โทรน่ะ
มาเบอร์โทรก็อยู่ทางหลังของพ่อปูนั่นน่ะ
อ่าอยู่ข้างหลังกันเด้อครับ FC เห็นบ่ครับเบอร์โทร
ตามป้ายตามไล่ที่แรกก็มี
ตามป้าย
ค่ะ
ต้นมากเขามาไล่แรกของพวกลูกก็หลายอยู่ดอกเบอร์โทรจนบอกว่าให้คุณนายลำไยเรามารับบ่ละปู่บ่เอาบ่ไหวแล้ว
ทุกจังหวัดอีหลีโทไล่แรกหมู่เจ้าก็แช่ออกไป
ค่ะ แม่นค่ะ
ผู้คอยรับสายจีจนวิ่นทั้งผู้ยิ่งทั้งผู้ชาย
ก็มีแต่ผู้เดือดร้อนเนาะค่ะ
นี่ถ้าผู้เดือดร้อนหาลังคน
อยากให้ปู่ซอยเนาะค่ะเนาะ
ว่าจะเฮาหาโหลนี่ให้แหละแหม
อ๋อแสดงว่าเพิ่นทุกข์คักเนาะค่ะเนาะ
เขาเจ้าก็สิจุกอยู่ในใจเพราะแห้งเหรอจีบ่มีหม่องซอย
คนเฮามันก็ตกยามเพิ่นตกทุกข์ลูกเฮาพอแก้ไขได้พอก็ช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
กะลังเทื่อเพิ่นลางคนดวงเพิ่นลำบากก็บอกเพิ่นไปผูกแขนน้ำพระน้ำเจ้าเพิ่นก็สิดีขึ้น
ค่ะ
เพราะแต่พอปูเว้าฮัลโหลมันยังลูกทั้งพุ่นให้งือคือขึ้น
มันก็สิเป็น
โอ
อืม
มันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของโลกมนุษย์
้
ค่ะ
เพราะว่าดวงคนมันลงก็ลงอีหลีเดะลูกลงจนสิบ่มีสิกิน
ค่ะ แม่นค่ะปู่
โทรมาจากกันนนทบุรีผู้หนึ่งอันว่าเหลือเงินอยู่สี่สิบบาทจังเลี้ยงลูกน้อยนั่นไอ้นั่นให้คักกัน
จัก จักสิผู้เฮ็ดซอยจั่งใดเป็นยังบุญมันไปถูกเลขนำหมู่ทุนหาจบเจืออีนางอีนั่น
อืม อ๋อ แสดงว่าเป็น
ได้หาพันอย่าว่าแกบ้าอยากทำบุญนำบ่เอาดอกลูกเพราะว่า
ไปซื้อนมให้ลูก
ให้มึงไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมึงซากุลีตรวจโควิดอยู่แล้วเนาะเพราะว่า
ค่ะ แม่นช่วงนี้ช่วงยุคโควิดเนาะค่ะ
โอ้ยพ่อกูกลางน้ำอยู่โควิดนี่แหละ
เขาเบิ่ง YouTube แล้วเขาสาธุน้ำปูนะ เขา
ปู่บ่
ค่ะ
เลยถือ
ได้หวังเอาหยังดอกที่ว่าซุ่มเขาเจ้ามีน้ำใจโอนมาปู่ก็โมทนาบุญให้เพิ่นน่ะลูก
ค่ะ
อ่า ปู่ก็จะให้ทุกผู้ทุกคนได้รับเอากองบุญที่เจ้าของท่านเบิดเพราะว่านั่นพอบ่เอาแม้แต่สลึงเดียวนั่นแหละเอามาหยังพอบ่อยากได้
ค่ะ
บางคนเขามาหอดเขาก็มาเสียบต้น
ของไผดอก อ่าต้นนี่ก็คือ
ค่ะ
อ่า
เป็นต้นป่าป่าอยู่แล้ว
เขามาเสียบร่วมนี่เลย
ช่องป่าป่าก็พร้อมจะที่ไปแล้วเดี๋ยวนี้
ปูปูสิไปทอดผ้าป่าอยู่ไสครับดิ
บ้านหนองไห้อำเภอบ้านดุง
ครับ
จังหวัดอุดรเฮาหั่นละ
มื้อมื้อใดปูปูสิทอด
วันที่สิบสามเมษา
สิบสามเมษาเอ้าใกล้แล้วตอน
ยังบ่
ใช่แล้ว
นี้ปู
กี่มื้อนี่ก็สิถึงแล้วนี่
ค่ะ
ครับฝากฝากลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยปูผู้ใดอยากสิร่วมบุญ
ผู้ใดอยากทำบุญร่วมปู่ก็เชิญเด้
เออฝาก FC ทุกคนเลย
อ FC ทุกผู้ทุกคน
ค่ะ
ผู้ใดสนใจมาเลยวัดป่า
อันนี้ก็ที่พ่อปู่นำป้าป้าไปสมทบวัดเพิ่นเพิ่นซื้อดินเขาวัดครั้งหนึ่งปู่บวชปู่ก็ได้ไปอยู่น้ำเพิ่นปู่ก็ได้ยังแต่ไปโมทนาน้ำเพิ่นได้หลายได้หน่อยก็ขึ้นอยู่น้ำพี่น้องเขาที่ซอยเหลือกันนั่นแหละเนาะ
ค่ะ
ครับ
ขอให้มีความสุขทุกๆคนเด้อผู้ได้กินได้ทานแล้วนั่นขอให้เจริญพร
สาธุ สาธุค่ะ
ครับปูสลับเรื่องตัวเลขนะครับ ปูปูสิให้ลูกศิษย์ลูกหามื้อใดน้อได้ละไปครับผม
ยังบ่ทันได้สิได้มือวันที่สิบเอ็ดมือวันที่สิบเอ็ดวันศีลถึงเจ้าออกน้ำตาเทียนมาให้คนดูกันเอาเองไผมีบุญก็เอาเงินพอไปว่ามีบุญก็คือนางมันละปีนหน้าปีนหลัง
วันที่สิบเอ็ด
น่าล่ะเนาะ
ค่ะ
อ่ายืนยันเนาะปูเนาะ
เดี๋ยวพอว่างได้
วันที่สิบเอ็ด
ยืนยัน แมน
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
แมน
สิปล่อยโซ่ปล่อยลาบให้กับลูกศิษย์ลูกหา
ถูกต้อง วันที่สิบเอ็ดพ่อปู่ถึงจะปล่อยให้ปล่อยให้พาทั้งวัดเพิ่นปล่อยออกมาเบิดๆแล้วก็สิทาเอาตัวเพิ่นบ่มักดอกมันก็ถือ
เที่ยวนี้สิเฮ็ดเด็ดก็เก่า
เอาตัวขีดละลายที่ปู
เอาตัวหมู่บ่มักดอกมันก็บ่ได้เงินก็ได้เงินหลาย
สิบ่ให้คนเข้าร่วมหลายสิให้เฉพาะผู้ขอเท่านั้นที่สิได้นั่งหน้าผู้ข้างๆก็จะให้ YouTube เป็นผู้ยืนเทิงศาลานี่ให้มีแค่สองกับสามกับผู้เท่านั้น
ค่ะ อ๋อ ให้ให้คนที่ขึ้นมาขอ
แม่นคันมีผู้ที่สามน่ะเลขมันสิไปน่ะถอยหลัง
มันที่จริงมันเลื่อน
อ๋อค่ะ
ปูถือว่าเลขพอปูเลื่อนมั้งนึงนี่
เคลื่อนเด้สามหกศูนย์ก็เคลื่อน
ก็บ่เคลื่อนเด้ค่ะ
เลื่อนเด้อปูให้ทุนหาดีๆเนาะสูบ่เอาเนาะ
ก็
ปูก็ถามว่าเอาบ่เอาบ่มันแพ้เอาน้ำกู
มักบ่แม่นอยู่ค่ะ ตอนที่ปู่ท่านถามตอนผ่านมีหาผ่านกับ
เออ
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 ขันน้ำแม่นอยู่ค่ะ
นั่นละโตนั่นละเด็ดสุดแล้ว
อันนี้เพราะว่ายืนอยู่นี่ก็เลย ก็บ่มีผู้ใดตอบอีหลีบ่รู้เนาะค่ะ
น่าจะว่าเอาอยู่สิก็พอใจแล้ว
บ่เข้าใจ บ่เข้าใจวิธี
แต่ปูก็เขียนให้ร้อยห้าสิบปุ่นได้ล่ะ
ค่ะ
ร้อยห้าสิบก็ถือคือกัน
เอาร้อยห้าสิบบ่ถึกตรงบันไดกูใจทุนหาล่างแหม่
บัดนี้มันไปดังเลขสิบห้าร้อยห้าสิบ
กูเอาขึ้นเทิงตัวคนกวด
อ่า
มันมีคนหัว
แปลแปลแปลข้างหน้า
ซาเลขศูนย์แหม
บอข้างหลัง
เออ
อืม
เอาแตะคู่หน้าเป็นหลักแหม
เอาคู่หน้า
แม่นค่ะ
บัดนี้เลขคู่หน้ามันมาอันนั่นนี่
อืม
บัดคู่หลังก็บ่หัวซามันโตบ่อันบ่ดัง
แม่นอยู่เนาะค่ะเนาะ
โตเป็นเงินเป็นทอง
มันอันในตัวบักชีหาแล้วบ่ขายกัน
แต่ว่าผู้ใดเพิ่นก็ได้คือเก่าล่ะเนาะค่ะ
โอ้เขาได้ทั้งบนทั้งล่างก็มีหลังคนเขาซื้อขึ้นซื้อลงแหม
อะ ช่องช่องเดียวก็มีพวกอีหลาเนี่ยละในทีมเดียวกัน มันก็ถือทั้งเจ็ดศูนย์เนี่ยที่มันแช่งจันอยู่เนี่ย
เออเขาได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อ
เพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่าง
ไอ้ไอ้ผู้ที่คำมากนั่นแหละ
ผู้ได้คำมากนั่นได้เกือบแสนนั่นน่ะ
อ๋อผู้ผู้ผู้ที่ปูว่าผู้มีคนหนึ่งได้เงินแสนน่ะติที่เว่าเมื่อนั้นน่ะ
เออ นั่นแหละที่ปูระบุไป
อืม
โอ
นั่นน่ะ เขาเห็นในกี่เทียนนั่นแหละ
้ ที่ได้เข้ามาก
มันเป็นเลขสามตัวเลย เขาเห็นเป็นสองเจ็ดศูนย์เลยนั่น
ค่ะ นั่นล่ะดวงเพิ่นนำเนาะค่ะ
ดวง ดวงของคน
ค่ะ
พระเจ้าก็ถือเจ็ดศูนย์ศูนย์หาหลายกันอยู่ ที่เขาโทรมาบอกขอบคุณเด้อพอปูเบิงอยู่ในอันที่เป็นไทย
ค่ะ
อันที่พวก FC ได้
ออกให้ละ
ค่ะ
เห็นนั่นมันเป็น YouTube แรกซื่อๆ
ครับ
ซึ่งปูหอก็สิเปิดโตวปกติสิทายบ่ติดกันปูบ่อนุญาต
คันปู่อนุญาตแล้วก็ค่อยสิได้เห็นเนาะค่ะเนาะ
นั่นคือ YouTube แรก
ค่ะ
วันที่สิบเอ็ดนี่เป็น YouTube ที่สอง
ค่ะ
ก็ที่ได้กินในทางกันทุกคนอยู่ดอกนาง
การไล่สด
ค่ะ
กันนิ่งพ่ออัน
ค่ะท่าน
ปูกลิตนแต่อีมอตน้อยที่ปูเว้าหั่นล่ะ มันปึกอีกแล้ว
อ๋อ คนที่นางยนต์
เดี๋ยวที่ชมพู่นั่น
ค่ะ
ไปถามพวกเจ๊แดงก็เดินสกาวก็ได้ว่ามาไล่อยู่นี่มันเป็นยังไง
บู มันปัญหา
ง่ายๆเลย
ปูบ่ได้ให้ยากได้ล่ะ
เปลี่ยนยกสุดคือกันนั่นก็ได้
ค่ะ
ปูก็ให้ไม่ง่ายๆคันเข้าใจกันมันถามเอาบ่กันว่าเอาแล้วก็ได้เลขตัวเดียวคอรอแล้วเนาะบ่ได้ไปหลายตัวเด้
ถามสามเทียยังบ่มีผู้ว่าเอานางมิดอิงติ่งอยู่เนาะปูแล้วก็เสียงไปชัดสามสามพุ่น
แม่นอยู่ค่ะปู่ บ่เข้าใจเนาะค่ะ
ปัญหาธรรม
ค่ะ
เพิ่นหายบ่มีผู้ใดสนใจแม่ลูกคันแม่น
เพิ่นต้องการแสวงหาคนมีบุญมาสิตอบคำถามได้ไหม
ครับปูครับท้ายท้ายสุดปูครับผมอวยพรให้
อ่า
FC นะครับผมที่เพิ่นมีโชคกัน
ครับขอให้เจริญพรทุกๆคนนะครับ ขอให้ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเจริญพรนะลูกๆ ขอให้มีความสุข
ขอให้ยอดไลค์พุ่งขึ้นอีก
ปีใหม่นี้ ขอให้เจริญพรมีโชคทุกๆคน
สาธุ
เจริญพร
สา
สาธุ
ธุสิบนาทีพอดี
ดีใจนะ
ค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ ปู่ผ้าขาวเนาะคะเพิ่นกะจะให้ตัวเลขนะคะ ในวันที่ 11เนาะค่ะวันอาทิตย์ที่ 11 วันพระนะคะ วันพระใหญ่เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะมาตามต่อนะคะ ตามต่อเนาะค่ะ ให้ท่านผู้ชมอย่าพลาดนะคะท่านผู้ชมอย่าพลาดเด้อค่ะอย่าถ้าท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปนะคะ ปู่ผ้าขาวในวันที่ 11 เมษายนที่จะถึงนี้ปู่เพิ่นจะทำพิธีนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่รอนะคะ รอตัวเลขจากปู่ผ้าขาวกะ รอติดตามได้ในช่องมลทกาญ พารวยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตามต่อให้เด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับมือนี้นะคะ แอดกะได้มาหาปูนะคะได้มากราบปูเนาะค่ะ ปูกะ ยังบ่มีตัวเลขให้นะคะ เพราะว่าปู่ผ้าขาวนี่เพิ่นจะให้เพิ่นจะทำพิธีทุกวันพระนะคะ วันพระใหญ่เนาะค่ะก็คือปู่บอกแล้วว่าวันที่ 11 เมษายนนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ